สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Plearniverse พบกับพวกเรานะครับจำนวนมากอย่างที่เห็นนะครับ พบกับผม chaisiam แล้วก็เดี๋ยวผมจะเรียงหน้าตาไปนะครับ มีพี่ส้มนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เนลิสหรือพี่เจส้มเองนะคะ
ทอดดี้
สวัสดีครับ ที ดี วาย สองศูนย์หนึ่งสองครับผม
พี่เฟิร์สไอโซมานิก
ไอโซมานิกครับผม
คอฟเกิร์ล
ค่ะ สวัสดีค่ะ คอฟเกอร์ค่ะ
พี่ซัน
พี่ซันพิกเซลหรือพิกเซเว่นนั่นเองครับสวัสดีครับ
ลุงมาม่า
ครับผมสวัสดีครับมามาสกิครับ
ลุงริชาร์ด
สวัสดีครับผมริคาร์ลอตครับ
โอเคครับ sherlock
สวัสดีครับผม sherlockcs ครับผม
แล้วก็ลุงฮอกนะครับ
สวัสดีครับปคอนหกสามแปดครับ
โอเค วันนี้พวกเรามาอยู่ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Plearniverse Plearniverse เป็นรายการที่รันใน FTB Infinity นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ เนาะแล้วก็เป็นรายการที่ตามชื่อเลย Plearniverse คือแบบเหมือนเป็น Universe เนาะเราอยากจะเล่นอะไรก็เล่นแล้วก็ทำรายการในแบบของตัวเองออกมา สิ่งที่อยากทำก็คือ อยากให้พวกเราได้เข้ามาเล่นกันด้วยกัน จากปกติที่ผ่านมาพวกเราเออลืมบอกลืมบอกน้องๆ พวกเราเป็นทีมงานสยาม Minecraft นะครับ ที่ผ่านมา สี่ห้า ปีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเราเข้ามาเล่นใน Minecraft ในฐานะของสตาฟหรือว่าทีมงานที่เข้ามาดูแลแก้ปัญหาต่างๆ ใช้เวลาร่วมกันในฐานะที่ช่วยกันทำงานขึ้นมา แต่ในตอนนี้เรามารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งในฐานะที่เราจะเข้ามาเล่นด้วยกัน คือเราไม่ต้องมาดูแลไม่ต้องมาบริหารงานอะไรแล้ว เราเข้ามาในฐานะที่เป็นผู้เล่นแล้วก็เล่นร่วมกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีสไตล์กำหนดว่าจะเล่นแบบไหนสไตล์ยังไงยุคแบบไหนต้องเล่นด้วยกันไหมต้องนัดพร้อมกันไหมไม่ แล้วแต่เราเลยเราอยากจะทำแบบไหนอะไรเต็มที่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวซันจะมีอะไรมาพูดนิดนึงด้วยนะฮะลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลย
ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนคนคน
ขายอะไรครับ
วันนี้เราอยู่กันใน Plearniverse Verse Verse นะครับผมเดี๋ยว
เรากำลังฟังฮะ
ใช่ไป
ฟังบรรยายกัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลดลงลดลงกริ๊ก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 
โอ้ยแค่นี้ก็เล่นเนาะ
สวัสดีครับทุกคนครับก็นะครับ
อ่ะสักทีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Flight Bin ของเรานะครับ Plearniverse จริงๆก็คือตั้งแต่ที่ชายชวนทำโปรเจกต์นี้ก็แบบอยากให้โปรเจกต์นี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบ เหมือนเป็นเครื่องบินอะไรสักอย่างที่แบบให้เรากลับมารวมตัวกัน แล้วให้มันเหมือนแบบบินไปพร้อมๆกัน แล้วสนุกไปพร้อมๆกัน แน่นอนว่าก็ไม่ใช่แค่กลุ่มเรา ให้กับคนดูทุกคนครับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ด้วย ซึ่งแต่ละคนเนี่ยที่เห็นกันอยู่ทุกคนก็จะมีสไตล์ต่างกัน เราเชื่อว่า คนดูทุกคนเนี่ยจะต้องเจอคนที่สไตล์ตรงกับตัวเองแน่นอน
สไตล์อะไรครับ
ก็สมมุตินะครับ อย่าง chaisiam เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบแนวการสอนหน่อยนึง อย่างของริชาร์ดจะเป็นแนวการสร้างคอปเกิล sherlock อะไรพวกนี้นะฮะ เรามีทั้งสายสร้างสายเวท มีอะไร
สายเวท
พวกสายเครื่องอะไรแบบนี้ใช่ไหม
มีสายวิทย์มีสายคณิตไหมครับ
ไม่มีครับ
ส่วน
ไม่มีครับ เราจะมาบวกเลขในนี้กันไม่ได้
ผมเน้นสายไอซีทูครับ
เออ
กับสายสร้าง
ถ้างั้นทอดดี้ก็เล่นไม่ได้สิครับเนี่ย
อ้าวทอดดี้ครับอ่า
ใช่เราเป็น miner
อืม
ใช่ เราก็จะมีหลาย ๆ สายไป คราวนี้ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนสนุกกับโปรเจกต์นี้ให้มาก ๆ เนาะ
ครับ
ใช่
ครับผม
ครับ
เต็มที่เต็มที่แล้วก็
ก็คือก็คือคอนเซปต์ก็คือประมาณเรามาเล่นกันแค่นั้นแหละ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใครอยากทำอะไรก็
แล้ว
แล้วเรา
ทำ
ใช่แล้วเราก็จะถ่ายทอด
ใช่ฮะ
moment ที่พวกเราเล่นออกมาในมุมของตัวเองนะครับ
อ๋อ
ทีนี้
โอเคครับ
แล้วแล้วแล้วมันจะมีกิจกรรมอะไรร่วมกันทำไหมครับ
ใครเห็นทำนักหนา
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมทำร่วมกัน ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราก็เหมือนกับว่า แต่ละคนเนี่ยจะแยกรายการเป็นของตัวเอง แล้วก็เราจะมีโปรเจกต์ที่นัดรวมมาด้วยกัน
โอเค แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราได้ทำเว็บตัวหนึ่งเอาไว้ เพื่อเป็นตัวแบบเป็นศูนย์กลางรวมช่องของคนที่ทำคลิปในโปรเจกต์นี้ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปที่เว็บนี้เนี่ย ก็จะแบบเห็นช่องของทุกคนเลย ดูเป็นคลิปล่าสุดของทุกคน ดูเป็นคลิปแยกเป็นตามช่องของแต่ละคน
อื
ก็ได้นะฮะ
ม
นั่นแหละฮะ ชายให้เรามาพูดประมาณนี้ขอส่งไมค์คืนครับ
อืมไอ ซีไอซี
อ๋อไม่มีอะไร
<laughs> มีการส่งไมค์ด้วยโอ้โห
มีไมค์เหรอ
เรามีไม้ด้วยมีไม้ด้วย ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวเราทุกคนก็พร้อมที่จะเริ่มเล่นได้เลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำตัวเองให้กลายเป็น game mode ศูนย์แล้วก็จะปลด โอ พี ตัวเองนะครับ
โอเคครับเพื่อ
ไม่
ไม่ไหว
ความเท่าเทียม
โอเค game mode ศูนย์แล้วเรียบร้อย
ไม่ไม่รูปทรงคุ้นๆนะครับ
โอเค
แล้วก็
เอา
ครับ
อ้าววางไมค์
เอาไม่ใจ
เอ่อ
ด้วย
chaisiam ครับ
ผมจะ ครับ
ไมน์คราฟเล่นยังไงครับ
แหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนอื่นผมจะปิด game rule ปิดไอเรื่องเวลา โอเค เรียบร้อยเวลาเดินหน้าปกติแล้วนะครับ แล้วก็
อ่า
จะดี โอ พี ตัวเอง
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับทุกคน
โอเค ขอให้สนุกกับโปรเจกต์นี้ครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมีอะไรใหม่ๆ มาให้ชมกันใน channel เนาะ โอเคครับ
อ่ะ เราแยกมาอัดส่วนตัวกันดีกว่า <laughs> โอเคครับผมจะไปหาที่สร้างบ้านนะครับผมคราวนี้ โหไปไงดีวะเนี่ย เฮ้ย ตัวอาทิตย์อยู่ไหนเนี่ยจะมืดแล้วด้วย ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แย่แย่ เดี๋ยวเข้าซ้อมไบโอมก่อนนะผมอยากอยากจริงๆนะอยากหาแบบไบโอมแบบ แบบเพนอะไรเงี้ยฮะแบบที่ราบในการสร้างบ้านนะครับผมเฮ้ยตัวพวกนี้มันอันตรายไหมเนี่ยตัวอะไรเนี่ย โอ้เสียงซอมบี้ระงมเลยโอ้ยน่ากลัวไป มันคือตัวอะไร ฮอปกอบลินโอ้เป็นมิตรหรือเปล่า โอ้ยแต่พวกนี้ไม่เป็นมิตรแน่นอนนะฆ่ามันก่อน ดอกมันฝรั่งมาลูกเอ้ยดับหัวซอมบี้เอ้ยติดไฟโอ้ยตายตายแล้วโอ้ย เฮ้ย เราก็ได้หัวซอมบี้มาฮะแต่มัน drop ง่ายอยู่นะหัวซอมบี้เฮ้ยต้นยาง อันนี้ต้นยางแบบตัดนะฮะ เราจะเก็บไว้ก่อน มันน่าจะมีประโยชน์ในการทำเครื่องใช้ไฟฟ้าในอนาคตฮะ โอ้ทำไมซอมบี้มันเยอะอย่างนี้เนี่ย เคลียร์ซอมบี้เคลียร์ซอมบี้ เลย อันนี้พวกนี้เป็นโหของจะเต็มแล้วพวกนี้เป็นพุ่มไม้ เราเก็บไปปลูกที่บ้านเลยดีกว่าเผื่อแบบ มีประโยชน์ในอนาคต โอเค ไม่เหมือนกันเหรออ๋อเป็นราสเบอร์รี่กับแบล็คเบอร์รี่นะครับโทรศัพท์ทุยไม่ใช่แล้ว เออมันกินเร็วดีนะ ไอ้ตรงนี้เป็น biome เห็ดด้วย เราจะตัดต้นยางหาที่สร้างบ้านไปเรื่อยก่อนนะฮะเดี๋ยวจะดูทำเลก่อน เฮ้ยเจอต้นยาง ที่เห็นแวบๆ ต้นยางแบบดูดนั่นแหละที่เราตามหาครับผม อ่านี่นะครับต้นยางที่เราตามหาเราจะตัดไปทั้งต้นเลยดีไหมเนี่ยหรือว่าจะเอาไปแค่ sapling พอเอ้ยอะไรเนี่ย โคลน เสียงตัวเสียงก๊อบลินนะเสียงมันตลกดีนะ จะเอาไปแค่ใบแล้วกันนะฮะเผื่อคนอื่นเขา มันเหลือแค่ต้นใครเขาจะมาเอาเหรอเนอะเออก็ว่าไป ตัดไปเถอะครับ ให้ sapling มัน drop ให้มาอันเดียวจริงอ่ะ เฮ้ยสองอันโอ้ก็ยังดีครับผม นี่ต้นอะไรเอ่ย ทุเรียน <laughs> ต้นทุเรียน ตายแล้วเป็นยังไงเนี่ยอร่อยไหมเนี่ยทุเรียน มา ของต้นทุเรียนมันต้อง เก็บทุเรียนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองเก็บกันนะฮะ อ้าว อะไรเนี่ย ไม่น่าได้ โอ้อดกินทุเรียนเลยมันเก็บยังไงก็ไม่รู้นะฮะ เฮ้ยแต่มันจะมืดแล้วอ่ะทำไงดี เฮ้ยนั่นไงต้นยางโอ้เต็มไปหมด เราควรจะปล่อยไว้ให้คนอื่นมาเก็บไหมต้นยาง ตอนนี้ผมจะเก็บทรัพยากรนะที่เก็บได้ก่อนนะฮะ อะไรเนี่ย แค แครอท อันนี้แครอทมันเป็นอย่างนี้เหรอ อืม ต้นยางเต็มเลย เอ้ย เดี๋ยวผมเหลือต้นนี้ไว้ให้เขาแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะตัด ตัดต้นตรงนี้ไป เราไปขยายพันธุ์ที่บ้านนะ เราเจอเหล็กที่เป็น อ่า เป็นกราเวลเหล็กนะฮะ จะเอาไปเลยดีไหม ขี้เกียจครับพวก เดี๋ยวผมไปหาที่สร้างบ้านก่อนดีกว่าฮะ ไปทางนี้มันจะเจอที่ราบไหมนะ บางทีอาจจะเจอที่ข้าวเหนียว ไม่ใช่และ โอ้โห ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้คงจะราบให้เราแหละครับผม มีเลวีนด้วย ยังนึกถึงตอนที่ไปเกียนเกนภู <laughs> สวอมนี่มันสวอมจริงๆ เฮ้ยนั่นแสงอะไรอะรังผึ้งหรือเปล่า โอ้โห โคลน อ้อยเดินลำบากติด หืม ตีธรรมดาจะทิ้งนะฮะ เปลืองช่อง เออแต่จริงๆแถวนี้วิวก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้นะครับ แต่มันไม่เป็นที่ราบสิ เราจะเคลียร์ป่าเอาไหม หรือยังไงดี แต่ผมชอบนะ ชอบชอบบึงแบบเนี้ย ก็คงเอาแถวนี้แหละครับผม ตรงนี้ในแมปมันมีม็อบเต็มเลย แล้วก็มีหมาด้วย โอเค ดูจากแมป minimap มุมขวาบนนะฮะ ว่า อ่า ทำเลมันสวยครับ ใช้ได้เลยแหละ ใช้ได้เลย ครับผม โอเค ผมจะเลือกตรงนี้แหละฮะ เดี๋ยวผมขอสร้างบ้านแบบ basic กันแล้วฮะ basic คือหารูอยู่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวหาขุดรูก่อน จะมีรูให้ขุดเข้าไปไหม โอ้นี่เป็นถ้ำไปที่หน้าผานู้นดีไหมเนี่ย มันไกลไปอ่ะ มันก็เป็นป่า โอเค เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นดีกว่านะฮะ จะไปสร้างบ้านฝั่งนู้น ใช้ผมว่าผมไม่หา ผมไม่อยู่ในรูดีกว่าครับผม เดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่แถวๆนี้ดีกว่า แล้วก็รอเช้า เฮ้ยมีขนแกะ เผื่อไว้คราฟเตียง จะได้เกิดแถวนี้ เฮ้ย ขนแกะอีกอันนึง เอามา เอามา ปักซอมบี้เอ๋ย โอ้โห ฝนตกอีก โอเคเราได้ขนแกะแล้วนะครับสามอันเราจะมาทำเตียงนะฮะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อน แต่เราคงต้องทำบ้าน basic basic อยู่กันก่อนนะฮะ โอเคเคลมาลูก อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงฝนก่อนนะฮะ โอเคเปิดเสียงแค่หนึ่งพอเสียงฝน ตกใจหมดนึกว่าเสียงตัวอะไรบินเสียงหมาสะบัดน้ำนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะจับหมาแถวนี้เป็นบริวารให้หมดเลยครับผม โอเคแถวนี้ผมจะเคลม เคลมนี่คือแบบใส่เกลือเยอะๆ แล้วมันเค็มเออเล่นอะไร เออเราต้องหาที่ลงเหมืองด้วยนะเดี๋ยวสร้างบ้านเสร็จก็ต้องคงทำที่ลงเหมืองนะครับผมเดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ทำสร้างบ้านก่อนนะฮะเอ้ย ตกใจหมด เฮ้ย เฮ้ย อย่ามายุ่งกับเรา โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวเสียงขอเดินออกก่อนมันหลอนมันหลอนนะ ฝนเมื่อไหร่จะหยุดเนาะมันก็เก็บอะไรมาได้อีก โอ้ตายแล้ว ตกครับ โอ้ จัดการซอมบี้นะฮะ โอ้ฝนตกแล้วตาลายจุง ตอนนี้เซิร์ฟเริ่ม delay ครับเพราะว่าทุกคนกำลังแยกย้ายกันนะฮะแล้วเหมือนแบบเปิด map เยอะอะไรอย่างนี้ หรือไม่เขาก็กำลังเล่น mod อะไรกันอยู่ฮะ เออแต่ Tinker ผมเล่นไม่เป็นจริงนะผมแบบยังไม่ได้ศึกษาครับผม แต่มันก็น่าสนใจอยู่ ถ้าผมเล่นอ่าจริงๆผมก็แบบ ก็เคยเล่นเซิร์ฟ mod มานะนานแล้วอ่ะโอ๊ย ไม่ค่อยชอบสเกลเลย ฝังใจกับตอนเล่นนั้นนั้นอยู่มันโหดเกินนะฮะ ตอนเล่นโหมด hardcore เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาไม่เอาอย่าแอะ โอ้ โหแล้วก็ต้องเดินกลับไปอีก ไปทางไหนเนาะทีนี้ น่าต้องเดินขึ้นไปนะฮะ แต่ผมขอ เดินกลับไปที่เดิมก่อนนะ โอ้โห ตายเซ็ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่สู้ ไม่สู้ ไม่เอา ไม่เอา เราไม่มีอาวุธ โอ้ย จะตายอีกแล้วเหรอเนี่ย แต่ผมว่าเราต้อง คงต้องไปรูท อ่า อาหารจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก่อนนะฮะ เสียงสเกลอีกแล้ว โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา อะไรกินบ้างเนาะ Coffee bean เฮ้ย กินได้ด้วย เอามาประทังชีวิตก่อนฮะ เฮ้ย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  เดี๋ยวบ้านเขาพังนะ ไม่เป็นไร โอ้โห ประทังไว้ก่อน เราจะเป็น Assassin's Creed เดินบนหลังคา เฮ้ย มันไม่สปรินให้ ข้างในไม่ยุ่งกับเราใช่ไหม งั้นเราไปนะ เอาว่ะ อย่าไม่เอา ไม่เอา น่ากลัว แวะครับ แวะ เฮ้ย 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 โอ้โห ว่าจะเอาหมวกซะหน่อย โอ้ย ไปดีกว่า ไม่ยุ่งด้วยแล้ว อะไรเนี่ย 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 เฮ้ย เอาอีกแล้ว โอ้โห แม่งอะไรนักหนาเนี่ย สามร้อยกว่าเมตรนะฮะ เฮ้ย เออ นี่ไง ที่ลาบ ที่ข้าวเหนียว เออ ตรงนี้น่าสร้างมากเลยอ่ะ เฮ้ย ผมย้ายที่สร้างมาสร้างบ้านตรงนี้ก่อนดีกว่าเนี่ย มีที่ราบ อยู่ติดแม่น้ำด้วยอย่างสวย แต่จริงๆตรงนู้นก็สวยนะ แต่ <laughs> ผมเปลี่ยนใจมาสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมไปเก็บของก่อนนะฮะ เออ นี่แหละที่เนี่ยที่ผมตามหานะฮะ โอ้ตรงนู้นป่าดงดิบมาก เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ อันตรายไหมครับเนี่ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนพอท่อแท่นบูชาอะไรกันสักอย่างนะ มี มี มีมอนด้วย ผมเดินเลี่ยงก่อนนะฮะ กินอะไรดีเนาะ ประทัง พวกแครอทเดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้ไอ้นี่นะฮะ อะไรนะน้ำ ผมจะเก็บไว้ปลูกนะฮะ ผมกินอาหารธรรมดาพอละ แครอทแครอท อันนี้คืออะไรเนี่ย อืม กินแล้วไม่อิ่ม ต้นไม้ติดมือมา โอเค ผมมาเก็บของแล้วจะย้ายไปที่นู่นแล้วนะฮะ เดี๋ยวพวกหมาตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บพิกัดเอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาจับในคราวหลัง คราวหลัง <laughs> หลุมศพอยู่ตรงนี้ นี่แล้ว ของผมหายไปไหนอ่ะ ตายในน้ำปั๊บ ต้องขุดหลุมศพแล้วฮะ ไอ้มอดนี้ไม่เคยเล่นเลย นะ เดี๋ยวทำพลั่วมาขุดนะ พลั่วหรือไม่ก็ pickaxe เนี่ยแหละ อ่ะลองทำมาทั้งสองอย่างเลยฮะ ว่ามันใช้อะไรขุด พลั่วเหรอ อ๋อ เอาพลั่ว เอาพลั่วมาคลิกขวา เดี๋ยวผมจะกลับไปตรงที่ราบนะครับ ที่ข้าวเหนียว ที่น้ำตกด้วยไหม โอ้โห อร่อยเลยฮะ โอ๊ย โดนอะไร โดนต้นพิษ โอ๊ย ทำไมมันอันตรายแท้ล่ะ มีทุกอย่างบนโลกในในโลกนี้สามารถฆ่าคุณได้นะฮะ นี่แหละที่เราตามหา ไม่ใช่นั่น แต่ไม่ใช่นั่น เออมันคืออะไรไม่รู้แต่ สักวันหนึ่งผมคงต้องไปทำลายมันทิ้งนะ มันมีมอนอะไรไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ที่ผมเดินผ่านอ่ะล้อมรอบด้วยอ่ะ เห็นหมวกของแกะน่าสนใจฮะ ไม่เอาเอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมทำที่นอนนอนก่อนกับทำบ้านก่อนดีกว่าฮะ โอ้แต่ไอ้นี่มันรกตามากเลยอ่ะ นี่แหละบนเนินนี่แหละเดี๋ยวเราทำบ้านกันนะครับ เฮ้ยไก่ หมวกอะไรอะลูกหมวกสวย หมวกสวยนะ โอเค เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ เฮ้ยมีตัวอะไรนั่งบนหัวด้วยอ่ะยังแจ่ม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะยึดเนินนี้เป็นบ้านเรานะฮะ ผมเคลียร์พื้นที่ก่อน เต็มแฮะ โอเคเราได้กล่องแล้วฮะ เราจะเอาทุกอย่างยัดรวมลงไปในกล่องก่อนนะครับผม ส่งหนังสือไม่รู้ว่าทำอะไรได้แต่น่าจะมีประโยชน์ โอ้โหกล่องเต็มอีก โอเคเดี๋ยวผมจะคราฟพลั่วนะฮะ เราจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้กัน โอเคเราได้พลั่วละ จะสร้างบนเนินเลยหรือว่า ยังไงดี แล้วผมเคลียร์เนินนี้ออกอีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับ เราต้องการที่กว้างพอสมควร เอ้าอ้าว พัวแตก ผมไปค้าพัวเพิ่มก่อนนะฮะมันก็เหลืออีกนิดนึงนะฮะ นิดนึงก็เคลียร์เสร็จแล้ว ผมจะปล่อยทุ่งตรงนี้แบบโล่งๆไว้อย่างเงี้ยแหละครับเดี๋ยวจะไปหา แต่ผมว่าจะทำฝั่งนู้นแหละเป็นฟาร์มปลูกต้นไม้ต้นยางอะไรของเรา เฮ้ย ผมต้องทำสะพานข้ามไป เฮ้ยบ่อน้ำตรงนี้จะถมทิ้งหรือจะเก็บไว้ก่อนดี เก็บไว้ก่อนแล้วฮะ ไอ้เจ้าแกะอย่ามายืนข้างบนที่บ้านนะ เราจะสร้างบ้านข้างบนนี้เอาเป็นหลังเล็กๆก่อนนะเอาพออยู่ได้ก่อนแล้วก็ที่ลงเหมืองเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีเอ้ยเดี๋ยวผมลบจุดที่ผมตายออกก่อน โอเค ไม่มีไม้โอ๊กเลยอะ อ๋อมีนี่หว่าเดี๋ยวคงต้อง ใช้ไม้โอ๊กทำบ้านชั่วคราวไปก่อนนะครับ มืดอีกแล้ว หันหน้าบ้านออกทางนี้ โอเคบ้านเว้นสี่ เอาบ้านสองล็อกก่อนนะฮะบ้านหลังเล็กๆสี่ สองสามสี่ วางเสาเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวผม ไหนๆมันก็มืดแล้วเดี๋ยวผมนอนก่อนดีกว่าเดี๋ยวเผื่อตายอีกจะได้เกิดที่บ้านนะฮะ โอ้ย มีคนมาต้อนรับ เจอแล้วซอมบี้บุกบ้าน คงต้องขออนุญาต ฝังตัวเองจนกว่าจะเช้าดีไหมเนี่ยไม่ดีเราจะไม่ตาย ทำไงดีอะ creeper มัน creeper มันเฝ้าเตียงอะ ไม่มีไม่มีทางเลือกแล้วฮะเดี๋ยวผมต้องฝังตัวเองจนกว่าจะเช้า โอเคเอามารอเช้านะฮะ